Good morning, everyone. How are you? Okay. Can you hear me? Can you hear Can you hear my voice? ได้ยินนะครับ ได้ยินเสียง teacher พูดอยู่นะครับ
ได้ยินค่ะ
ทั้งปวงเข้ามาแล้ว สิบเอ็ด คนนะครับ ที่ได้รับฟังไปก็เป็นบทเพลงเพื่อให้กำลังใจ เป็นบทเพลงในเครือสารศาสตร์ที่ขอฝากให้พวกเราได้จงฟันฝ่าวิกฤตการณ์จงฟันฝ่าอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับร่วมกันฟันฝ่าให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ของพวกเราด้วยนะครับ ให้ท่านเข้มแข็ง แล้วก็นำพาพวกเราไปนะครับ ให้ผ่านไปจนถึงอนาคตอันสดใสของพวกเรานะครับอ้าวก็ตอนนี้นะครับก็จะมีบท conversation นะครับ teacher จะเหมือนเดิมนะครับ teacher ก็จะเป็นเอ่อ Q นะครับ ขอให้พวกเราช่วยเป็น A ให้ด้วยนะครับ เปิดไมค์แล้วก็ตอบมาด้วยนะครับ What time did you wake up?
I wake up at six o'clock.
ออก
Would you like some tea or coffee?
Coffee please.
Please.
How do you get to work?
I get to work by B T S.
I get to
What kind of music do you like?
I like pop music.
I like pop music.
Did you sleep well last night?
Yes, I did.
Yes, I do.
ชอบเขียนยังไง
ครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ สิบสอง ท่านขอเช็คชื่อเลยนะครับ ชาญบดินทร์โพบุกดี ไม่มา
ครับผมมาครับ
ครับวิชากรด่านทองหลาง สุพนัทถินจบก ดวัสวินเหมกุล ปฏิพานทองคำมาแล้วขานชื่อให้ทันนะครับดรัสวัฒน์ยิ้มพิรัตน์อนวัฒน์กรินสูงเนิน พลวัฒน์แห่งประดิษฐ์ เจษดาภาสี
ครับ
ครับศิลปภาทองคำ
มาค่ะ
ดวงคำสอน ไม่มาใช่ไหมครับวันนิสาทิโสภา
ค่ะ
ครับสศิธรหน่วงกระโทก
มาค่ะ
ครับพลอยไพลินทำดี
มาค่ะ
ขันธการศรีวิชัยชมัยพรขันตีกวิ
มาค่ะ
ทวงศ์
มาค่ะ
ครับ ตอนนี้ teacher เช็คชมัยพรกับกวิตากันทการเงียบอยู่นะครับ คุณสตรีพินิจตานนท์เยาวลักษณ์ชอบสูงเนินณัฐพรปริยตา ปณิสรายังพิมาย นันพัฒน์ดีสวงและปณิตาเป็นปลอดนะครับนัน
มาค่ะ
มาค่ะ
พัฒน์มาปณิตามานะครับ อ่านะก็ มา
เชอคะนันพัฒน์มานะคะ
นันพัฒน์ดีสวงเช็คให้แล้วครับ อืม อ่านะครับวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะสุภมาศก็มานะคะ
สุภมาศเห็นอยู่แต่สุภมาศไม่ไม่ไม่ขานรับไงแต่ก็ที่เจอก็เห็นนะนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก นะก็นิสัย ดีอยู่แล้วนี่ซื่อสัตย์สุจริตดีไม่เคยไม่เคยปิดไมค์แล้วทำอย่างอื่นเพราะเห็นอยู่ว่านั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วตั้งใจเรียนดีอยู่นะครับ ที่โชว์อยู่ข้างบนนี้นะครับเป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นนะครับภาพนี้ผู้คนจะรู้จักโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวญี่ปุ่นนะครับ ชาวญี่ปุ่นนะจะรู้จักภาพนี้เป็นภาพที่สะเทือนใจนะครับเมื่อพี่ชายนะครับ เอ่อได้ แบกศพน้องสาวของตัวเองนะครับเหตุการณ์นี้นะครับทำไมต้องมาแบกศพน้องสาวของตัวเอง ก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับบิดาของเขานะครับผู้ชายเด็กผู้ชายนี้ชื่อซาโตะเด็กผู้หญิงชื่อซึซุโกะนะครับซาโตะก็มีคุณพ่อที่รับราชการเป็นทหารเป็นทหารเรือแล้วก็ไปออกรบ แล้วสุดท้ายก็ถูกอเมริกานะครับทิ้งระเบิด ในมหาสมุทรนั่นแหละนะครับเรือของคุณพ่อก็จมน้ำแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นด้วยส่วนคุณแม่นะครับเมื่อได้รับข่าวเช่นนั้นนะครับคุณแม่ก็ ก็ต้องพาลูกออกจากหมู่บ้านด้วยเพราะว่ามีสัญญาณจากทางการว่ากองทัพของศัตรูจะมาทิ้งระเบิด นะครับก็ต้องให้แยกย้ายออกไปหลบไปซ่อนตัวอยู่ในที่หลบภัยต่างๆแต่ขณะที่เดินทางนะคุณแม่ก็โชคร้ายนะครับถูก ระเบิดของ ของศัตรูนะครับทำลายแล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตลงไป ซาโตะก็ พาน้องนะพาน้องไปอยู่กับคุณป้านะครับ แล้วก็ในที่สุดเมื่อซาโตะไปอยู่กับคุณป้าแล้วเป็นยังไงครับ ทนนิสัยของคุณป้าไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณป้านั้นนะครับมักจะนำอาหารที่ดีๆที่มีอยู่นะครับเอาไปให้ลูกของคุณป้ากินส่วนซาโตะและซึซุโกะนั้นก็จะได้ซดแต่น้ำหรือว่าเหลือแต่เหลือแต่กระดูกในในถ้วยน้ำแกงนะครับซาโตะก็เลยทนพฤติกรรมของคุณป้าไม่ได้ก็เลยพาน้องออกไปอยู่ที่หลุมหลบภัยภายในหลุมหลบภัยนั้นก็มืดมนนะครับมืดมนมืดมิด นะก็ไม่มีแสงไฟเลยซาโตะก็ไปจับหิ่งห้อยนะครับมาจำนวนหลายร้อยตัวเอามาไว้อยู่ในอุโมงค์นั้นนะครับเพื่อเป็นแสงสว่างแล้วก็ให้น้องสาวไม่เหงา เวลาที่มีได้ยินว่าสัญญาณของการทิ้งระเบิด มาทีไรชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็จะวิ่งออกไปที่หลบภัยแต่ซาโตะก็จะวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อที่จะไปขโมยอาหารมาให้ซุซุโกะทานนะครับ ซุซุโกะก็ต้องเล่นอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็โดดเดี่ยวและอ้างว้างแต่ซุซุโกะเป็นเด็กไร้เดียงสาก็มี ของเล่นนะครับที่พอจะมีได้ก็เป็นถ้วยชามกะละมังแตกอะไรเนี่ยก็เอามาเล่นนะครับ แต่ว่าบางวันนะครับพี่ชายก็ไปหาอาหารมาค่อนข้างนานนะครับทำให้ซุซุโกะนั้นก็ต้องหิวอาหารนะครับจนในที่สุดซุซุโกะนั้นก็เป็นโรคขาดสารอาหารเมื่อเป็นโรคขาดสารอาหารแล้วนะครับ ก็ พี่ชายซาโตะก็พยายามหาอาหารแล้วก็รักษาน้องนะครับพาน้องเข้าไปหาหมอแต่หมอก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงครามยาก็ไม่มีแล้วที่จะรักษานะครับก็ได้แต่พาน้องกลับมายังอุโมงค์ที่เดิม แล้วน้องแล้วพี่ชายก็ตัดสินใจไปหาอาหารอีกตามเคยนะครับเมื่อกลับมาก็มาพบว่าน้องเนี่ยอมก้อนหินเพราะคิดว่าก้อนหินเนี่ยคงเป็นอาหารด้วยความตาลายนะครับตาลายหิวก็เลยหยิบก้อนหินนั่นแหละครับมาอมมาเลียกินนะครับพี่ชายเห็นดังนั้นก็โผเข้ากอดน้องด้วยความสงสารนะครับแล้วในที่สุดก็สิ่งที่พี่ชายได้รับมาพี่ชายก็ได้แตงโมมานะครับก็เอาแตงโมมาไว้ข้างๆน้อง แล้วพี่ชายก็ออกไปนอกอุโมงค์รีบประกอบอาหาร นักเรียนทราบไหมครับว่าเมื่อพี่ชายกลับเข้ามารับน้องจะไปกินอาหารด้วยกัน ปรากฏว่าณเวลานั้นนะครับน้องก็ไม่ฟื้นนะครับก็หลับไป อย่างยาวนานนะครับเป็นอันว่าไม่ฟื้นกลับคืนมาอีกเลยนะครับ เอ่อก็เป็นภาพอันสะเทือนใจนะครับ แล้วซาโตะเป็นยังไงต่อไปซาโตะก็แบกน้องนะครับแบกน้อง กอดน้องทั้งคืนนั่นแหละครับนอนร้องไห้ทั้งคืนจนรุ่งเช้าก็แบกน้องเดินไปไร้จุดหมาย ภาพนี้เป็นภาพที่นายทหารอเมริกันถ่ายไว้นะครับซาโตะเดินไม่มีรองเท้าใบหน้าก็ ดูเหมือนจะเหม่อลอยนะครับริมฝีปากก็กัดเต็มริมฝีปากด้วยความที่มีความทุกข์ทรมานในใจในช่วงสงครามโลกนั้นบิดามารดาก็ตายจากนะครับ สุดท้ายน้องก็ ซาโตะก็มอบน้องให้กับทหารอเมริกันช่วยฌาปนกิจและซาโตะก็ยืนเฝ้าจนร่างน้องกลายเป็นเถ้าถ่านนะครับ teacher เล่าเล่าให้พวกเราฟัง ก็เพราะว่า ในเวลานี้เราไม่มีสงครามโลกที่ยิงกันแต่เรามีสงครามโรคที่มัน แผ่ขยายเข้ามาสู่พวกเรา teacher ก็ไม่ทราบว่าในอนาคตนะครับเราจะเจอเหตุการณ์แบบไหน เพราะสังคมไทยนะครับหลายๆคน บ้านเรือน พ่อแม่ก็ได้เสียชีวิต ลูกก็ได้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นขอให้เรานะครับจงเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็เป็นนักเรียนที่น่ารักนะครับเชื่อฟังทั้งบิดามารดาเชื่อฟังครูบาอาจารย์แล้ว teacher ก็คิดว่า สิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับจะได้คุ้มครองพวกเรานะครับ เมื่อเราจะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็ขอให้พวกเรามีกำลังใจนะครับ ถ้าพูดไปก็สะเทือนใจพอสมควรนะครับ โอเคนะครับส่วนของใบงานที่ ที่ teacher ได้แชร์ไปนะครับใบงานได้แชร์ไปแล้ว ก็ จะเป็นในเรื่องในเรื่องของ อารยธรรมโลกนี่นะครับแชร์ไปให้พวกเราก็ตั้งใจทำนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะ ก็ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด ลงในสี่เหลี่ยมนะครับ และแก้ไขข้อความให้ถูกต้องข้อความไหนมันไม่ถูกก็แก้ไขให้มันถูกนะครับหลังจากนั้นนะก็อย่าลืมใส่ชื่อนะครับแล้วก็กด finish นะกด finish เสร็จแล้วก็ไปเช็ค my answer เราจะขึ้นผลคะแนนของเรานะครับ อันนี้ก็คือใบงานนะครับใบงานก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอารยธรรมของโลกยุค โบราณนะครับซึ่งเป็นเรื่องของม ห้า ของพวกเรานี่แหละนะ ก็มีใครสงสัยในใบงานนี้ไหมครับ teacher จำเป็นต้องอธิบายก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลามันไม่เพียงพอ โอเคอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปดู สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะครับว่าจะมีเรื่องอะไรก็ยังคงเป็นเรื่องของอารยธรรมโรมันนะครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวเรายังเรียนไม่จบนะครับแต่ว่าในเรื่องของลับสมองก็มีการลับสมองโดยใช้ คำใหม่เข้ามานะครับ โอเคข้อที่หนึ่งอารยธรรมโรมันสืบทอดมาจากอารยธรรมใด ข้อที่สองโอรสฝาแฝดของเทพเจ้ามาที่รอดชีวิตได้เพราะสิ่งใดเข้าไปช่วยเหลือไว้นะครับ ข้อที่สามในระยะแรก กรุงโรมปกครองนะครับ ด้วยระบบกษัตริย์เรียกว่าอะไรนะครับข้อที่สี่คำว่าโรมหรือคำว่าโรมาเป็นคำมาจากกลุ่มชนใดเรียกนะครับ ข้อที่ห้าอารยธรรมโรมันมีกฎหมายสำคัญคือกฎหมายอะไรครับและข้อที่หกจักรพรรดิองค์แรกของชาวโรมันมีพระนามว่าอย่างไรให้เวลาทำหนึ่งนาทีพอเชิญครับ คุณพลอยคุณทำเสร็จแล้วนี่นะครับ teacher ได้รับมาแล้วเดี๋ยว ติ๊กให้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับตอนนี้ก็มีเยอะแยะมากเลย หลายคนที่ส่งงานเข้ามานะครับเอาหมดเวลา ก็มาดูเฉลยเลยนะครับไม่เสียเวลากันนะครับเวลามันสี่สิบนาทีก็น้อย โอเคนะครับอารยธรรมโรมันสืบทอดมาจากอารยธรรมกรีกนะครับฝาแฝดโอรสของเทพเจ้ามารอดชีวิตได้เพราะหมาป่าช่วยชีวิตโดยการให้ดื่มนมของนางนะครับข้อที่สามในในระยะแรกเริ่มกรุงโรมปกครองด้วยกับพระมหากษัตริย์เรียกว่าอิมพีเรียมนะครับข้อที่สี่คำว่าโรมหรือโรมามาจาก ชนที่เรียก นั้นก็คือพวกอีทิสกันนะครับเป็นผู้เรียกว่าโรมหรือโรมา แล้วก็ข้อที่ห้าอารยธรรมโรมันมีกฎหมายสำคัญชื่อว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะ จักรพรรดิองค์แรกของชาวโรมันชื่อว่า จักรพรรดิออกัสตัสโอเคนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของอารยธรรมโรมันนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรมากมายสำหรับพวกเรานะครับ อ้าว ก็จะไปแชร์ ให้พวกเรา ดูอารยธรรมโรมันอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับแล้วก็จะสุ่มถามแรนดอมถาม นะ ก็เวลาถามก็โปรด ตอบคำถามด้วยนะครับ
ราชอาณาจักรโรมันถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ แปด ก่อนคริสตกาล เป็นจักรวรรดิโบราณเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพลบนคาบสมุทรอิตาลีทางตอนใต้ของทวีปยุโรป ก่อนที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกจะล่มสลายไปในช่วงศตวรรษที่ ห้า ในห้วงเวลานับพันปีแห่งความรุ่งเรือง ชาวโรมันได้ริเริ่มประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมในด้านต่างๆ ที่เป็นต้นแบบและส่งผ่านอารยธรรมเก่าแก่อันทรงคุณค่าเหล่านี้ตกทอดมายังปัจจุบัน อับดุลไททูบจึงขอรวบรวม ห้า ภูมิปัญญาที่อาณาจักรโรมันฝากไว้ให้เป็นมรดกโลกมาฝากกันครับ หนึ่ง ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม กรุงโรมเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโรมัน จึงมีการสร้างถนนที่เป็นเครือข่ายเชื่อมต่อถึงกันรวม สามร้อยเจ็ดสิบสอง สาย เชื่อมต่อไปยัง หนึ่งร้อยสิบสาม เมืองทั่วอาณาจักร รวมเป็นเส้นทางยาวกว่า สี่แสน กิโลเมตร เพื่อประโยชน์ด้านการปกครอง การรบ การเดินทางติดต่อ และการค้าขาย ด้วยเทคนิควิศวกรรมที่ล้ำยุค ถนนของชาวโรมันจึงทนต่อสภาพน้ำท่วม ออกแบบให้ปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตราย มีการใช้อิฐที่ทำจากหินแกรนิต ผสมกับลาวาจากภูเขาไฟ และในเส้นทางที่ต้องผ่านอุปสรรคกีดขวาง ก็จะเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขา สร้างสะพานข้ามทางน้ำ ถนนที่สร้างตั้งแต่ยุคโรมันบางส่วน ยังเป็นเส้นทางที่ใช้งานได้มาได้จวบจนถึงปัจจุบันนี้ และยังเป็นต้นแบบของการสร้างถนนในหลายประเทศของยุโรปอีกด้วย สอง ปฏิวัติระบบส่งน้ำ สะพานส่งน้ำปงดูกา ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส สร้างขึ้นราวศตวรรษที่หนึ่ง เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมด้านการประปาของชาวโรมัน ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายท่อส่งน้ำโบราณ เพื่อระบบชลประทานสำหรับดื่มกินและใช้ในชีวิตประจำวัน มีการต่อท่อเข้าไปในใจกลางเมือง โรงอาบน้ำสาธารณะ และบ้านเศรษฐี แม้ว่าอินเดีย อียิปต์ และกรีก จะรู้จักการสร้างระบบประปามาก่อนโรมัน แต่การคิดคำนวณเรื่องความลาดชัน องศาของการวางท่อ และการนำหินมาสร้างเป็นท่อส่งน้ำ ต้องยกให้ชาวโรมัน ท่อประปาบางช่วงมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร แม้กระทั่งน้ำพุเทรวีใจกลางกรุงโรมที่นักท่องเที่ยวพากันมาโยนเหรียญอธิษฐานเสี่ยงทาย ก็มีระบบประปาดั้งเดิมของชาวโรมันอยู่เบื้องหลังด้วยเช่นกัน สาม คอนกรีตโรมันผ่านบทพิสูจน์แห่งกาลเวลา คอนกรีตของชาวโรมันยังถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้งานก่อสร้างมั่นคงแข็งแรง โดยมีส่วนผสมสำคัญคือมะนาวและหินจากภูเขาไฟ ซึ่งกลายมาเป็นวัสดุก่อสร้างที่คล้ายกับปูนซีเมนต์ในปัจจุบัน ทำให้งานก่อสร้างก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะใช้เพียงแค่แรงงานคนไร้ฝีมือจำนวนมาก เทส่วนผสมลงบนแม่พิมพ์ ก็จะได้ออกมาเป็นก้อนคอนกรีตที่เหมือนกับอิฐ ประหยัดเวลาและต้นทุนกว่าการใช้หินเป็นส่วนประกอบหลักของอาคาร ที่ต้องใช้ช่างแกะสลักหรือช่างสกัดหินที่มีฝีมือ และใช้เวลานานกว่าในการก่อสร้าง คอนกรีตแบบโรมันนำไปใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ ทั้งถนน งานประปา สะพาน อุโมงค์ และอาคาร ซึ่งยังคงหลงเหลือหลักฐานแห่งความแข็งแกร่ง ผ่านกาลเวลาหลายพันปี จวบจนถึงปัจจุบัน สี่ ซุ้มโค้ง พื้นฐานงานโครงสร้างขนาดใหญ่ โรมันไม่ใช่ชาติแรกที่ให้กำเนิดซุ้มโค้ง แต่เทคนิคการสร้างของวิศวกรโรมันโบราณทำให้ซุ้มโค้งของโรมันกลายเป็นตำนานด้วยการคำนวณที่แม่นยำและการใช้หลักสมมาตร ในการก่อสร้างซุ้มโค้งจะนำกรอบไม้มาทำรูปคล้ายเกือกม้าขึ้นเป็นฐานในช่วงแรก แล้วจึงนำงานหินมาประกอบด้านบน โดยหัวใจหลักคือหินคีย์สโตนที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งประกอบเข้ามาเป็นชิ้นสุดท้าย และจะทำให้น้ำหนักถ่ายเทไปยังลิ่มหรือหินก้อนอื่นๆ ถ่วงดุลยึดเกาะกันได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ต้องอาศัยกรอบไม้เป็นฐานอีกต่อไป ซุ้มโค้งนี้ยังถือเป็นส่วนประกอบสำคัญในงานก่อสร้าง สามารถรองรับน้ำหนักงานโครงสร้างขนาดใหญ่ไม่ให้พังถล่มลงมา โดยที่ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้ และถือเป็นมรดกชิ้นสำคัญด้านสถาปัตยกรรมของโรมันที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งในรูปแบบของอาคารเก่าแก่ดั้งเดิม และถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ส่งอิทธิพลไปทั่วทวีปยุโรปในยุคต่อมา ซึ่งมีการนำระบบซุ้มโค้งไปปรับใช้ในการสร้างอาคารต่างๆ สิ่งก่อสร้างที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งซุ้มโค้งของโรมันก็คือโคลอสเซียม สนามต่อสู้ทรงกลมขนาดใหญ่จุได้กว่า ห้าหมื่น คน ที่ที่เหล่านักสู้กลาดิเอเตอร์ได้ลงสนามประชันฝีมือต่อสู้กับทั้งคนและสัตว์ และยังเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก รวมไปถึงประตูชัยคอนสแตนตินที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็มีซุ้มโค้งขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะหลังศึกสงคราม โดยชาวโรมันมักนิยมสร้างประตูชัยคร่อมบนถนนสายสำคัญที่ผู้คนผ่านไปมาจำนวนมาก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ อาวุธและเทคนิคการแพทย์ นวัตกรรมจากสนามรบ ชาวโรมันเคยชินกับการศึกสงครามเพื่อขยายอาณาจักร ไม่ว่าจะทางบกหรือทางน้ำ มีอาวุธหลายอย่างที่ถือได้ว่าชาวโรมันเป็นต้นแบบในการคิดค้น ทำให้ได้เปรียบและมีชัยเหนือศัตรู เช่น เครื่องยิงปืนใหญ่แบบพกพาเคลื่อนที่ไปในสนามรบได้ โล่ที่ใช้เป็นเกราะป้องกันตัวของทหารที่คล้ายกับกระดองเต่า สะพานที่ใช้พาดไปยังเรือรบของฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ทหารโรมันบุกเข้าไปพิชิตคู่ต่อสู้ได้ เหนือสิ่งอื่นใด นวัตกรรมที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุดในกองทัพโรมันคือการแพทย์ จนมีการกล่าวกันว่าทหารโรมันที่ออกรบมีอายุยืนกว่าชาวบ้านธรรมดาเสียอีก นั่นเป็นเพราะแพทย์สนามมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดเป็นอย่างมาก เทคนิคการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตทหารบาดเจ็บได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ตรงในภาคสนาม อย่างการรู้จักใช้คีมหนีบหลอดเลือดใหญ่เพื่อยับยั้งการสูญเสียเลือดจากบาดแผลฉกรรจ์จากการต่อสู้กับศัตรู รวมไปถึงเทคนิคการห้ามเลือดก็เกิดขึ้นในกองทัพโรมันเช่นกัน วิธีการเหล่านี้ได้ส่งผ่านมายังการแพทย์แผนตะวันตกในเวลาต่อมา นอกจากงานด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม อาวุธยุทโธปกรณ์การแพทย์แล้ว ชาวโรมันยังมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ส่งผ่านมาจวบจนถึงปัจจุบันในด้านต่างๆอีกมากมาย รวมไปถึงหลักฐานของกฎหมายสมัยใหม่ที่เรียกกันว่า กฎหมาย สิบสอง โต๊ะ ที่เป็นต้นแบบพื้นฐานของระบบกฎหมายโลก รวมไปถึงวรรณกรรมที่ส่วนใหญ่เขียนเป็นภาษาละติน ทั้งเรียงความ บันทึก ประวัติศาสตร์ กลอน บทละคร ที่ล้วนมีอิทธิพลกับการเขียนหนังสือในยุคต่อมา ตลอดจนการเผยแพร่ข่าวสารในรูปแบบของหนังสือพิมพ์กำแพง หรือการนำเรื่องราวที่น่าสนใจไปติดประกาศไว้ในจุดที่มีผู้คนจำนวนมากผ่านไปมา รวมไปถึงปฏิทินแบบอธิกะสุรทินที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก แม้จะมีต้นแบบมาจากอียิปต์ แต่จูเลียสซีซ่าผู้นำอันยิ่งใหญ่ของโรมันที่ไปนำแนวคิดนี้มาเผยแพร่จนได้รับความนิยมไปทั่วยุโรป ก่อนจะส่งอิทธิพลไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ อารยธรรมโรมันนะครับขอ ที่จะช่วยมา สรุปให้ฟังซิว่าอารยธรรมโรมัน มีอิทธิพล ต่อมนุษย์ในปัจจุบันอย่างไรนะครับ ผู้โชคดี คุณสูงเนินไม่อยู่นะครับเอาชื่อออกแล้วก็ไม่มีคะแนนด้วยนะครับ อ่าน่าจะอยู่แล้วนะครับคนนี้นภัสดีสวงอ่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เชิญครับอยู่ไหมครับ เชิญแล้วก็เปิดไมค์เปิดกล้องด้วยนะครับ เชิญครับ ถ้าไม่อยู่ teacher เช็คไม่ให้มานะครับ อยู่ไหมครับ เงียบเลย ลบชื่อไม่เข้าเรียนนะครับ นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง สาม แสดงว่าไม่
อยู่ค่ะเชอร์
อ่า อยู่คุณก็รู้คุณรู้จักอารยธรรมโรมันอย่างไง คุณลองเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้ฟังหน่อยสิครับ เปิดกล้องด้วยครับ
เชอร์หนูไม่ได้ฟังค่ะ
แล้วทำไมไม่ฟังครับ อย่างนี้มันก็ มันก็จะพูดยังไงล่ะครับอืมบทสรุปว่าไม่ได้ฟัง และ teacher จะหาตัวแทนหมู่บ้านได้อย่างไร ครับ อืม ก็ลองพิจารณาดูนะว่าเราจะแก้ไขและปรับปรุงยังไงนะครับเมื่อเวลามีเรียน แล้วเปิดเข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ไม่ได้ฟังนี่นะครับ ผู้โชคดีต่อไปนะครับ ให้กำลังใจกันแล้วทุกอย่างอะไรก็แล้วอนัทพร ณัฐพรปริยตานับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง สาม ไม่อยู่นะครับ teacher เอาชื่อออกด้วยแล้วก็ไม่เช็คให้มานะครับ ไม่ขานรับ teacher เลยนะครับ อืม นางสาว วนิสาที่โสภาเอาอยู่นะครับ เปิดไมค์แล้วก็
ดูค่ะ
ครับเปิดไมค์แล้วก็เปิดกล้อง ท่านรู้จักอารยธรรมโรมันอย่างไรบ้าง
อารยธรรมโรมันเป็นตำนานการสร้างกรุงโรมที่มี พี่น้องฝาแฝดโอรสของเทพเจ้ามา ซึ่งทั้งสองถูกถ่วงน้ำแต่ว่ารอดชีวิตมาได้จากนางหมาป่า แล้วก็ แล้วก็แล้วก็อะไรไม่รู้ค่ะ
แล้วก็เปิดอ่านยังหายังหาสรุปให้ไม่ทันใช่ไหมเอออันที่เปิดให้ดูนี่ไม่รู้ว่าดูกันหรือเปล่านะครับบทสรุปมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะห้าอารยธรรมห้าสิ่งที่ชาวโรมันเขาเอาไว้ให้พวกเรานะครับ เดี๋ยวจะให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับไปกด เอ่อไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยอย่าลืมล่ะใน YouTube เดี๋ยวจะส่งเข้าไป นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ ตัวแทนหมู่บ้านนะครับอารยธรรมโรมันที่เราค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับก็คือในเรื่องของ การก่อสร้างนะครับ ดูการก่อสร้างหน่อยสินี่ รูปแบบนี้อารยธรรมโรมันที่เขาได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นเองนะครับรูปแบบนี้นะ ก็เราก็คงจะคุ้นๆนะครับ รูปโดมรูปอะไรเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมโรมัน การสร้างบ้านเรือนของพวกเขานะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาได้แผ่ขยายมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หลายๆคนหลายๆฝ่ายนะครับ ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การก่อสร้างการวางรูปแบบต่างๆ ก็เป็นเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานนะครับ ในเรื่องของการแพทย์นะครับ การผ่าตัดนะ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่อารยธรรมโรมัน แล้วก็ขยายส่งผลมาจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าอารยธรรมโรมันนะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัด โอเค ใบงานก็ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้พวกเราจงตั้งใจแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็มีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ I would like to say thank you. See you next time. Bye bye.
สวัสดีค่ะ